หากน้องๆกำลังมองหาร้านเติมเกมแล้วก็วันนี้พี่แบงค์ขอนำเสนอ สปอนเซอร์เจ้าใหม่ของเรา Top Up Gamer บริการเติมเกม LR ที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ชอบแพ็คไหนก็ไปจัดกันโลดเลย แถมยังมีเกมอื่นอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Hearthstone PUBG Mobile LL Wild Rift และ Genshin Top Up Gamer หรือแอดไลน์ไปได้ที่ @topupgamer ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้อยู่กับพี่นานๆเนอะสวัสดีครับนะครับ อยู่กับผมวโปนะครับ หรือว่าจันแบงค์นะครับ วันนี้นะครับ เราอยู่กับเกม LR นะครับ ก็ รอบนี้ไม่ได้ตัดจากไฮไลท์นะครับ รอบนี้เดี๋ยวผม จะเริ่มทำแบบนี้มากขึ้นนะ เพราะว่ามีน้องๆ request เข้ามานะครับ ก็คือ จะมาแนะนำ deck เหมือนเดิมนั่นแหละก็อาจจะมีตัดไฮไลท์เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า บางครั้งอาจจะมีการย้ำบาง deck ไหนที่แบบ มันน่าสนใจหรือมันดูมีอะไรที่แบบน่ามาพูดเพิ่มเติมนอกจากแบบตัดไฮไลท์มาลงอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวจะเพิ่มคลิปประมาณนี้ให้มันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าอยากได้คลิปประมาณไหนหรือว่า อยากให้แนะนำอะไรเกี่ยวกับเกม LR อะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์กันได้บอกกันได้ ผมมาอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมแต่ผมตอบเฉพาะสาวๆนะครับหนุ่มๆผมก็อ่านแล้วผมก็ผ่านนะครับผมทุยล้อเล่นนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวลองดูแนวทางของคลิปนี้กันแล้วกันนะครับ ในช่วงที่ผม stream มาช่วงนี้คนมาเล่น LR เยอะมากๆนะครับแล้วก็ expansion ใหม่เนี่ยต้องไม่ใช่ expansion ใหม่ต้องบอกว่าการ์ดใหม่เซตใหม่เนี่ยก็จะมาในวันที่ 5 ใช่ไหมครับ ก็ หลายคนก็เข้ามาเล่นแล้วก็มีมือใหม่หน้าใหม่ คนที่เพิ่งกลับมาแล้วการ์ดไม่เยอะหรือการ์ดไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เหมารวมไปเลยแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ deck นี้ครับ Spider Aggro ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า หนึ่งในคำถามที่ผมเจอบ่อยที่สุดนะครับ ต้องอธิบายก่อนนิดนึงนะครับ ว่าทำไม deck อะไรเนี่ยที่ถูกที่สุด คำถามนี้ผมเจอบ่อยมากนะครับ deck อะไร ถูกที่สุด แนะนำหน่อยครับโอเค อย่างนี้ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ คนที่กำลังดูอยู่นะครับ หรือว่ามือใหม่ทุกๆท่านนะครับ คือเกมเนี้ยมันจะต่างจากเกมการ์ดอื่นที่ คุณเคยเล่นมาเลยนะครับ คือเกมการ์ดอื่นเนี่ย deck ถูก จะเป็น deck ที่เป็น aggro ถูกต้องไหมครับ deck แพงจะเป็น deck ช้า ส่วนมากทุกเกมการ์ดเป็นอย่างนั้นหมดนะครับผม เพราะว่า deck บุกเนี่ยมันมอนมันถูกตัวมันถูก แบบการ์ดแพงๆการ์ดอะไรอย่างเงี้ยอย่าง Magic ก็ยิ่ง deck ช้าก็ยิ่งแพงเพราะ land มันก็เป็น rare มันก็ยิ่งแพงใช่ไหมการ์ด aggro บางทีก็ mono red อะไรเงี้ยก็ถูก mono white อะไรเงี้ยหรือว่าอย่าเป็น Hearthstone deck ถูกๆมันก็แบบถ้าไม่ได้ regen เยอะนะ มันก็จะ epic ไม่เยอะ regen มันก็จะไม่เยอะ อย่างมากก็มีตัว2ตัวอะไรอย่างเงี้ยที่มันเก่งๆใน aggro ท้ายใช่ไหม แล้วส่วน deck ช้าก็จะเป็นแบบ regen เยอะๆ epic เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะประมาณนั้น แต่ว่าใน LOR เนี่ยคือส่วนต่าง Epic เนี่ยถามว่ามันต่างไหมใช่มันต่างครับผมคือ deck ช้าเนี่ย Epic มันเยอะกว่าแน่ๆแต่ว่ามันไม่ได้มันเยอะกันกว่าแบบ 2-3 ใบอะ ที่เหลือมันก็ rare common อะไรเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเป็นการ์ด เขียวการ์ดฟ้าเหมือนกันอะนะครับ มันแล้วไอ epic ที่มันต่างกันไป บางที 2-3 ใบอะไรเงี้ยคือมันนิดเดียวครับคือถ้าตีเป็นเงินบาทอะ epic ใบหนึ่งจะอยู่ประมาณ เท่าไหร่นะก็ประมาณเกือบอันเนี้ยแชมเปี้ยนเนี่ยใบประมาณ70 บาทใช่ไหมครับคิดมันประมาณแล้วกันนะประมาณใบละสัก20 กว่าบาทมั้งอะไรเงี้ย คือมันถ้ามันตีเป็นเงินไทยมันก็ต่างกันประมาณแบบ เท่าไหร่อ่ะประมาณ100อะไรอย่างเงี้ย ถ้าตีเป็นเงินบาทอะไรเงี้ยนะถ้าเทียบกับ deck control นะ ส่วนแชมเปี้ยนเนี่ยมันไม่ต้องพูดถึงเว้ย ที่ทำ ผมมาตอบเสมอเว้ยว่า deck อยากเล่น deck ไหนเล่นเลย นะไม่ว่าจะเป็น deck ช้า deck กลาง deck เร็วเว้ยเพราะว่าราคาต่างกันไม่เยอะเว้ยต่างกันแบบหลัก100 บาทประมาณ100 กว่า100 บาท100 กว่าบาทถ้า epic แม่งเยอะมากๆ 4-5 ใบเงี้ยอ่ะ100 กว่าบาท เพราะงั้น อย่างแชมเปี้ยนเนี่ยมันใส่เท่ากัน6ตัว ราคามันเลยเท่ากันเว้ยเพราะฉะนั้นคุณที่เพิ่งมาเล่นเนี่ยคุณไม่ต้องไปกังวลว่าเฮ้ย ผมเล่น deck เร็วดีกว่ามันถูกกว่าอะไรเงี้ยคือแม่งแบบ ราคาแม่งพอๆกันเว้ย นะผมบอกไว้เลยนะครับแต่ว่าอันเนี้ย สำหรับคนที่แบบเพิ่งมาเล่น เพิ่งสมัคร ID มาหรือว่าเพิ่งฟาร์มได้อาทิตย์แรก2วันแรก3วันแรกอะไรเงี้ย ซึ่ง deck เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะใช้เวลาฟาร์มจาก ID ใหม่เอี่ยมเลยนะประมาณ 1-3 วันแล้วแต่ดวงมั้ง เท่าที่ผมฟังคนบอกมานะน่าจะประมาณนั้น 1-3 วันก็น่าจะได้ deck นี้แล้วนะครับคือ deck เนี่ยมันจะถูกแน่ๆเพราะว่ามันใส่ elite แค่ใบเดียวนะครับหมายถึงว่าใส่แชมเปี้ยนตัวเดียว ที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ การ์ด common <laughs> ผสมกับ rare นะไม่มี epic นะครับมันก็จะถูกมากๆถามว่าเอา deck budget มาแนะนำหรอไม่ใช่นะครับอันนี้คือมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ deck เนี่ยมันมีตั้งแต่ beta แล้วแล้วก็ deck เนี่ย เก่งมากๆถ้าใครได้ดู Meta Monday Week ที่ 2 ผมน่าจะเห็นผมเอา deck นี้มาแนะนำเพราะว่าลูบินซูใช้ deck นี้ไต่ขึ้นมาอันดับ 7 ของ NA นะครับลูบินซูคือคนที่ทำเกมเนี้ยนะครับผม ก็ deck aggro อะครับมันก็เก่งมันก็หวดได้อะคือเอาง่ายคุณสมัคร ID ใหม่มาคุณฟาร์ม 1-3 วันหรือในอาทิตย์แรกเนี่ยคุณน่าจะได้ deck นี้แล้วแล้วคุณใช้ deck เนี้ยไต่ขึ้น Master ได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องเติมสักบาทแล้วระหว่างนั้นนะคุณก็ฟาร์ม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 ไปแล้วคุณก็อยากไปทำ deck ไหนคุณก็ไปทำคุณเอา deck นี้เล่น deck นี้ไต่ก็ได้เพราะว่ามันถูกแล้วมันทำง่าย นะครับก็เอามาแนะนำสำหรับ คนที่ เพิ่งมาเล่นแล้วกันนะครับ หรือว่าการ์ดน้อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็น deck ที่ถูก เพราะว่าผมเจอคำถามนี้บ่อย พี่ผมขอ deck ถูกๆหน่อย แต่เก่งอะไรเงี้ย มันมีแค่ deck นี้ deck เดียวครับผมที่ถูกแล้วเก่ง ถูกและดีมีในโลกนะครับ คือที่เหลือเนี่ย มันก็6แชมเปี้ยนเท่ากันนะครับ ราคามันก็ เท่าๆกันนะ6แชมเปี้ยนนะครับ โอเค ผมก็จะมา อธิบายนะครับว่า mulligan ยังไงอะไรเงี้ยนะ แนวทางของคลิปที่จะทำประมาณนี้นะ ก็จะเพิ่มลงมาในช่องนะครับ อย่างที่เห็นครับก็ไม่มีอะไรมากครับ drop 1เนี่ยเรามี 11 ตัว แต่ว่า drop 1ตัวนี้เราไม่เก็บอยู่แล้ว เพราะว่ามันต้องเป็น Nightfall นะครับ drop 1ที่เราจะเก็บแน่ๆเนี่ยก็คือ 3 ตัวนี้นะ ตัวไหนขึ้นมาก็เก็บนะครับผม เพราะว่ามันก็ เอามาทำ damage นะครับ turn 2ก็มีนี่ครับอีลิกกับแมงมุมนะครับ พยายามหา 2 อันนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือ เอาจริงๆนะ2อันนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเก็บนะ อยากหา 2 อันนี้มากกว่านะครับ ก็เก็บ 1 2นะครับ 1 2 หลักๆ ที่เหลือก็ ไม่เก็บนะ เพราะว่า เก็บ drop 3มันค่อนข้างห่างนะ เราพยายามเล่น 1 2 หรือ 1 แล้ว turn 2 เราเล่นเป็น 1 1 เป็น 1 1 ตีแรงๆดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรมากรอมันขึ้นมาตามบุญตามกรรมนะครับ แล้วก็ Stalking Shadows นะครับ หาอะไรก็แล้วแต่จังหวะครับ บางจังหวะเนี่ย คือแมงมุมมันจะมี fearsome ใช่ไหมครับต้นเนี่ยมันจะมีพวก fearsome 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 ใช่ไหมครับ แล้วก็แมงมุมอีลิก็จะเป็น fearsome ใช่ไหมครับ ซึ่งแมงมุมตัวนี้บางทีมันทีเด็ดครับ มันทีเด็ดตรงที่ว่าเวลาเราเจอสมมุติว่า เราเจอลีซินแล้วมันมีงูเขียว 2-1 heal อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า deck อื่นๆที่มันมีตัว heal อย่างเงี้ย เราสามารถ แบบ Stalker มาแล้วก็ได้แมงมุมมา2ตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลง หรือลงทีนึงหรือว่าลงทีนึง buff ลด damage ลดหน้าฝั่งเขาอะไรเงี้ย บางทีเขาอาจจะหน้าเหลือ 1 เหลือ 2 เขาก็ไม่สามารถบล็อก fearsome ได้ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่า Stalker เป็น Doom Beast เพื่อเป็น direct damage จาก on hand นะครับ เพราะว่ามันดูดลงไปแล้วก็ดูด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 อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีใบนี้เป็น burst damage แล้วก็ใบนี้เป็น damage จาก on hand 2ใบนี้เช่นกันนะครับ คร่าวๆก็ไม่มีอะไรมากครับ deck เล่นง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นดู 2 เกม นะครับ ก็แพ้ก็จะลงแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็อาจจะอธิบายนะครับผม แต่ภาวนาว่ากูจะแพ้เลยนะครับไหนๆก็ทำคลิปสักที เนี่ยผมกดเลยนะครับ สัก 2 เกมนะ ถ้าผมเจอซ่านเดินผมก็น่าจะแหกนะครับ <laughs> แต่มันก็มีช่องได้อยู่ครับ โอเคครับล่อเจอ 600 point เลยครับผม ก็ดีครับ วัดๆกันไป แต่ deck เขาเป็น deep ครับ deep เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าไม่ 1 2 3 4 เนี่ยก็คือ เขาก็จะเหนื่อยครับ ก็วัดกันตรงนี้เลย โอเคครับ โอ้ เรา drop 1 2 ตัวครับ แน่นๆครับ drop 1ของเขามี 2 1 ครับ ตัวเดียวเท่านั้นครับ โอเคครับ อย่างเงี้ยยากเลยครับผม ต้องถามว่าเขามือดีหรือเปล่า ถ้าเขามือดีอ่ะตัวนี้ครับได้ตีแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็น fear 3ไม่มีตัวไหนกันได้ นะครับ แต่ถ้าเขามือไม่ดีเนี่ย เราได้3 damage แต่ถ้าเขามือดีเขามี drop 1เนี่ย ก็จะ trade แลกกันเราจะไม่ได้ damage ผม safe safe แล้วกันนะครับ ผม safe safe แล้วกัน ผมขอ damage ชัวร์ๆแล้วกัน ไม่มีนะครับ โอเค มันอยู่ที่ความเสี่ยงที่คุณเลือกว่ะนะครับผม ถ้าอย่างเมื่อกี้เอ้ย มันไม่น่ามีมั้ง ลง1ไปเราก็ได้3 damage อะไรเงี้ยนะครับ โอเคครับ เขาผ่านครับ drop 2เขาจะมีกั้งครับ2 3กับมีทางด้าน1 4นะครับ ยกเว้นว่าเขาไม่ได้ใส่มานะสำหรับ1 4ก็ลงไปครับ turn หน้าผมว่าผมจะ develop board ว่ะ เพราะว่า drop 3เขาน่ากลัวสุดคือตัว heal 3 2นะ แต่ผมจะ develop เพราะถ้าเขาลงมาเนี่ย เราได้2ตัวครับ เราไม่สนครับ เราได้3ตัวได้เพราะอีลิทได้น้องอีกนะครับ ก็จะได้ damage เพิ่มนะ คือเขาต้องมาบล็อกอีลิทแน่ๆแล้วนะครับ ตัวนี้ก็บล็อกตัวนี้ครับ เราจะได้6บวก1ครับ เพราะงั้นผมเลือกที่จะ develop ได้ เพราะว่า deck เขาไม่มี AOE นะครับ แล้วถ้าเขาไม่มีตัวเนี้ยก็คือหลอมๆเลยนะครับ กำลังคิดว่าเมื่อกี้หน้าอวิลิสอยู่ซ้ายสุดมั้ง
Remember
กำลังคิดว่าเมื่อกี้หน้าอวิลิสอยู่ซ้ายสุดมั้งเพราะเลือดเขา18ใช่ป่ะ แล้วก็เขาจะต้องบล็อกอีลิทแน่ๆ 100% เท่ากับเขาจะ heal 20แล้วเราจะได้ damage มากกว่านี้1ถ้าอวิลิสอยู่หน้าสุดเมื่อกี้เลือดเขาน่าจะเหลือ11มั้ง โอเคครับ ผมเลือกที่จะ develop board ครับเพราะว่ามือผมหมดแล้วผมต้อง all in แล้วผมต้องวัดแล้วว่าเขาไม่มีเวลบนมือนะตอนนี้นะครับ โอเค เขาลงนี้เขาได้ตัวกันครับ อ๋อไม่เป็นไรครับ เราลงทับแมงมุมไปครับ อ๋ออินครับ อันนี้ออเดอร์อะไรก็ไม่มีไหม ไม่มีนะตีไปอันนี้เขาบล็อกได้ตัวหนึ่งนี้มาบล็อกตัวนี้ อันนี้บล็อก 3 1เราได้3 4 5 6 7อุ้ยเนี่ยถ้าผมไม่มี1 damage turn หน้าผมขวานชนะเลย เชี่ย punish กูปะเนี่ย ชิบหายละ punish กูปะเนี่ย <laughs> ชิบหายแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราแมงมุมไปครับ เพราะว่าตัวนี้จะเหลือ1ครับจะ trade ได้แค่ตัวนี้เท่านั้นครับจะฆ่าตัวอื่นไม่ได้ แล้วก็น้องปลาตีมาครับ โอเค ก็ เราขวานไปเลยครับ mana เราเหลือครับ เจอหน้าเราตีครับขอแค่เข้าหน้าหนึ่งตัวครับ แม่งเกือบ punish ปะเนี่ยเมื่อกี้ ช็อตอีลิทที่ผมไม่ทันมองไงผมก็ลากตีไปเลย ลืมมองเลือดไง ว่าถ้าเขา trade เราแน่ๆเนี่ยเราไปซ้ายสุดดีกว่าเขาจะได้ฮิวก่อน แล้วเลือดเขา18มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ไม่งั้นเนี่ยอย่างเงี้ยเขาได้ free heal ไปหนึ่ง เพราะเราตีปังปังปังแล้วเขาได้ฮิว3เต็มไงไม่งั้นเขาได้ฮิวแค่2ไม่เป็นไรครับ ก็ตีไปครับปลาต้องมาบล็อกนี่ อันนี้ต้องบล็อกนี่เวลเหรอครับ เวลก็เวลตายครับเวลยังตายอยู่ครับเวลบวก3เป็น4ตรงนี้4 damage ครับเวลยังตายอยู่ ต้องเวลแล้ววายฟีดครับ ไม่เอาครับแต่ไม่เอาแต่ไม่เอาแต่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา Atrocity ครับ ก็ตายอยู่ดีครับ โอเคครับดีไม่ punish ครับผมโอ้โห ก็บอกไว้ครับ misplay เรารู้ตัวก็ยังดีกว่า misplay เราไม่รู้ตัวครับผม คือ misplay เรารู้ตัวเนี่ยเรายังแบบโอเคเรายังรู้ไงว่าเอ้ยเราผิดตรงนี้ว่ะเราผิดช็อตนี้ว่ะเราผิดช็อตนั้นว่ะอะไรเงี้ยเราแบบ เราเรียนรู้จากมันแก้ไขแล้วก็ จำไว้พัฒนาต่อไปอะไรเงี้ยนะครับ ดีกว่าแบบ misplay เราไม่รู้อันเนี้ยมัน เราก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรจากมันเลยเมื่อกี้เรารู้เราก็โอเค เราแพ้ก็เจ็บปวดอ่ะแต่ก็โอเค เราแม่งพลาดเองจริงนี่หว่าอะไรเงี้ย นะครับ โอเคก็อีกสักเกมหนึ่งครับผม อีกสักเกมหนึ่ง ผมว่ามีคำคมหนึ่งเว้ยผมว่าเป็นคำคมที่ผมชอบมากเว้ยระหว่างที่รอเสิร์ฟผมก็พูดไปเรื่อยแล้วกันนะครับคือผมจะติดไว้ใน Twitter ผมเลยนะใครตาม Twitter ผมนะครับผมปักหมุดไว้ตั้งแต่ 3-4 ปีที่แล้วละ คือไม่พูดภาษาอังกฤษแล้วกันก็ หลักๆเจอดีฟนะครับผม <laughs> เจอคนเดิมมันไม่มีคนเล่นมั้งเนี่ย นะครับหลักๆก็คือ เขาบอกว่าเวลาที่คุณแบบ mistake อะเวลาที่คุณ สร้างความผิดพลาดเนี่ยมี 3 อย่างที่คุณต้องทำนะครับ1คือ admit it นะครับก็คือเรายอมรับมันนะครับอย่างที่2คือ learn from it เราเรียนรู้จากมันอย่างที่3 don't repeat it นะครับก็คืออย่าทำซ้ำนะครับอย่าทำความผิดพลาดเดิมซ้ำนะ โอเคนี้ผมเลือกที่จะเก็บ Elise นะครับผมเพราะว่าเป็น drop 2ที่เก่งนะครับแล้วผม full mulligan ที่เหลือครับเพื่อหา drop 1ครับ เพราะเราได้เริ่มก่อนครับก็เรา1ไปครับตัวนี้ได้ตีชัวร์ๆแน่ๆครับ ถ้าเขาไม่มี2-1อีกเช่นเคยครับ โอเคครับ turn 2เราก็ อีลิทครับ
I know what lurks in the shadows.
ผมว่า turn 3ผมน่าจะ develop ว่ะ ผมกำลังคิดอยู่นะ เขามีไหมครับ Wild Feed เหมือนเดิมครับ หนังม้วนเดิมเป๊ะๆครับผม Wild Feed เหมือนเดิมอย่างนี้นะครับ ถ้า Wild Feed เหมือนเดิมผม develop ครับ อย่างนี้ตัดสินใจไม่ยากครับ เพราะว่าสี mana เขาก็เหมือนเดิมครับเขาจะมี 3-2 เหมือนเดิม ผมลงอันนี้ก่อน มีไหมครับ 3-2 ถ้ารอบนี้ไม่มีผมบอกเลยอ่วมอรไทยครับ แต่มือผมเป็นเวทอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ชีวิต The Box เหรอครับ โอ้โห ผมกำลังเห็น4 mana ผมกำลังจะบอกว่า คือถ้าจะโดนเนี่ย โดนแค่ The Box เท่านั้นครับ แล้วมีแค่ใบเดียวใน deck ด้วย เพราะว่าผมในฐานะที่เป็นคนเล่น deep เยอะมากๆ คนหนึ่งนะครับThe Box เนี่ยใส่แค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับ ก็แต่ผมไม่สนอยู่แล้วครับ ผมก็ไปเลยครับผม ไม่สนอยู่แล้ว โอ้โหแล้วมือมีแต่เวทชิบหายกูว่ากูแตกแล้วเนี่ย หนักครับแบบนี้ถ้าเทียบกับเกมเมื่อกี้ ต้องเอาดอกหนึ่งมาครับโหต้องปล่อย ต้องเอาอีดิทแรกไปเลยมั้งเนี่ย เดี๋ยวลงก่อนครับ
What's your hurry?
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาได้ฮิว6นะ ถูกไหม ไม่เป็นไรครับ เรามีลิสต์อีกตัวครับผม
I pull the strings.
สมบัติ โอเค ทีนี้เราน่าจะได้ตีโล่งๆนะ หวังว่า ได้กั้งมาครับ เอาเฟียซัมมาแล้วกัน ก็
Now you
สองตัวนี้เดี๋ยวค่อยไปเล่นครับ
set it.
ผมอยากได้เฟียซัมครับ เพราะว่าเขาบล็อกไม่ได้ครับ ตัวนี้บล็อกนี่ได้ครับ นี้ไปบล็อก 2-1 แทน ยากอยู่ครับ 2-1 บล็อกนี่ นี่บล็อก 1-1 อย่างน้อยเรา5 damage ตรงนี้ แต่น่าจะยากเกมนี้ครับ โดนบล็อกไปช็อตนั้นนี่เราเสีย damage ไปเยอะมากๆครับ ถ้าเขาไม่มีบล็อกช็อตนั้นนี่ผมบอกเลยว่าแน่นๆครับ เลือดน่าจะเหลือต่ำกว่า10แต่เรามี burst แบบจังหวะทีเผลออยู่ครับ ปลากินอีลิท โหแย่เลยครับ มือมีแต่เวทครับแบบนี้ โอ้โห ตัดคลิปนี้ทิ้งได้ไหมครับ ตัดเกมนี้ทิ้งได้ไหมเนี่ย โอ้โหสองกั้งครับ ชีวิตไม่สวยงามครับ แต่สองกั้งคือก็กันเฟซซ้ำไม่ได้นะ กันได้ตัวนี้ ก็เดี๋ยวอาจจะต้อง burst ไปครับลุ้นให้เขาไม่มีเวลเคลียร์ตัวที่เหลือครับ โอ้ sad ครับ ชีวิต อ่ะผมวัดไปเลยครับ เพราะว่าผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ ถ้าเขาเวนเจนมาก็คือแตกครับ ไม่มีอะไรจะเสียครับช็อตนี้ ผมต้องไปลุ้น Decimate แล้วก็ follower ตัวหนึ่งมายิงมั้ง แต่ turn หน้าเขา deep แล้วครับผม เขาน่าจะ deep หวดผมแล้วแต่เลือดผม20ผมยังมี โอกาสอยู่ แต่โอกาสได้ตีหน้าเนี่ยน่าจะหมดไปแล้วตอนนี้ น่าจะต้องเป็น direct damage เข้าหน้าเขาอย่างเดียวแล้วครับ14 damage นะครับ turn หน้าเวลโดนเผาไปโอเคครับ ต้องรู้นะครับไม่มี heal ครับ แล้วเรา Decimate แล้วเรา follower มายิง โอ้ เขาน่าจะ open เลยไหมครับ ไม่ open ครับ เลือกที่จะลงมาครับ แต่แล้วผมแตกครับ โอ้ นิดเดียวครับ อือหือ โอ้โห2 damage ที่หายไปครับ shot the box เลยครับ นี่ขนาดมือเราตันๆนะครับ นี่ขนาดมือเรามีแต่เวทนะ ยังเกือบหายเลยนะครับ โอ้ ไม่เป็นไรครับ แพ้ก็ออกครับ โอเคครับผมก็เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ Spider Aggro นะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูได้นะครับ น่าจะแบบ ID ใหม่ก็น่าจะในอาทิตย์แรกก็น่าจะได้แล้วนะสำหรับ deck นี้ โอเคครับ ไต่ได้จนก็ไต่ขึ้น Master ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ฟาร์มเอาไงก็ขอสนุกกับเกม LR นะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่กับผมไวโปนะครับ หรือว่าจันแบงค์ในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะมาขาย deck อะไรแล้วเดี๋ยวว่ากันครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ